ชอบก็พูดเลยใช่ก็พูดเลย ไม่ต้องทำอ้อมค้อมให้ปวดหัว รู้ว่าขี้อาย รู้ว่าขี้กลัว ไม่กัดหรอกนะไม่ต้องน้อย อย่าเอาแต่จ้องแล้วก็ไม่จีบ อย่าเอาแต่คิดและทิ้งให้คอย เริ่มอารมณ์เสียหรือต้องให้อ่อยไม่ดีหรอก จัดมาโอเวโอเวโออย่ามัวแต่คิดเยอะโอเวโอเวโออ่ะก็ไม่รู้สินะ บอกให้เธอ รู้เลย คนอย่างฉันนะ รักมาก็รักไป ไม่กองเราบอกให้ แค่บอกว่ารักคงไม่ตาย อย่าคิดมากมายแค่รักคำเดียวพูดได้ปะ Oh my boy อย่ามาทิ้งให้รอคอย ชักไม่ enjoy และชักจะหงุดหงิดหน่อยๆก็อย่าให้รู้ละกันว่าเธอแค่มาอ่อย เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีคนโดนต่อย รักมาก็รักไป ไม่กองเราบอกให้ แค่บอกว่ารักคงไม่ตาย อย่าคิดมากมายแค่รักคำเดียวพูดได้ปะ
เมย์จะกำจัดนางเรนนี่ไปให้พ้นทาง
ตัวก็ไม่ร้อน หรือว่าจะเครียดคะ
อืม
คุณตาสวัสดีค่ะ
โอ้โห ขยันมาทำงานแต่เช้าเลยนะเนี่ย นี่ขยันแบบนี้สิ้นปีเอารางวัลพนักงานดีเด่นไปเลยดีกว่า
แหมคุณตาเอารางวัลมาให้ลิสาแบบเนี้ยระวังพนักงานคนอื่นเขาจะน้อยใจเอานะคะ
แล้วก็ช่างเขาดิ
<laughs> แล้วที่ลิสามาทำงานเช้าแบบเนี้ยเพราะลิสาต้องมาเตรียมเอกสารสำหรับงานที่จะมีเร็วๆนี้ค่ะ
ตั้งใจทำงานเพื่อบริษัทเราเนี่ย ตาไม่ว่านะลูก แต่ถ้าทำงานหนักเกินไปตาไม่ยอม
แหมคุณตา ลิสาลูกแล้วค่ะ <laughs> ว่าแต่คุณตาเถอะค่ะทำไมถึงมาทำงานเช้าเหมือนกันคะ
อ๋อตามาเอาเอกสารลูกเดี๋ยวมีประชุมข้างนอก
เห็นไหมคะว่าแต่ลิสาคุณตาเองก็อย่าทำงานหนักเกินไปนะคะ คุณตาคะ คุณตามีลิสาทั้งคนแล้วนะคะไม่ต้องเป็นห่วง ลิสาพร้อมที่จะรับหน้าที่ดูแลบริษัทแทนคุณตาเรียบร้อยแล้วค่ะ
<laughs> ขอบใจมากลูก
ค่ะ
เดี๋ยวตาไปเอาเอกสารก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะคุณตา
จ้าจ้า
คิดอะไรกันอยู่ฮะ ถึงปล่อยให้นั่นไปทำเนี่ย
ก็มันจำเป็นนี่คะคุณไตร
จะให้พวกฉันเนี่ยไปทำเองโต้งๆเนี่ยมันก็กระไรอยู่
แกก็เข้าใจพวกฉันหน่อยเถอะวะ
เข้าใจวะฮะ พวกแกกำลังทำอะไรข้ามหน้าข้ามตาฉัน หรือเห็นมันเป็นเพื่อนฉันแล้วทำอะไรก็ได้
นั่นน่ะสิฮะน่าจะบอกให้หมอนทราบก่อนอย่างน้อยเนี่ยหมอนเนี่ยก็ยังได้รายงานคุณไตรเป็นลำดับลำดับไปใช่ไหมฮะเนอะ
ยังไงก็แล้วแต่ ถ้ายายนั่นทำพลาด พวกคุณต้องรับผิดชอบ
ถ้าเรนนี่ทำพลาด ดิฉันขอลาออกเองค่ะ
คุณจงรัก ผมไม่ได้หมายถึงขนาดนั้น
คือยังไงซะมันก็เป็นเพราะดิฉันนะคะ และดิฉันก็อาวุโสกว่าทุกคน ดิฉันควรจะต้องรับผิดชอบค่ะ
ดีค่ะเขาเรียกว่าแก่อย่างมีคุณภาพ
คุณหมอน งั้นเอาอย่างนี้ รอดูยายนั่นก่อนว่าจะเป็นยังไง
นี่ แกแยกคำว่าวินมอเตอร์ไซค์กับนักสืบออกไหมคะนางเรนนี่
ออก แก มันจำเป็นน่ะ คุณชาตรีเนี่ยเขารู้จักฉัน ฉันจะไปทำอะไรได้หรอแก
ก็เลยต้องให้สกอยอย่างฉันมาเสี่ยง
ถูก อุ้ย เอานะแก เดี๋ยวเสร็จงานเนี่ยนะฉันเลี้ยงแกยกใหญ่เลย บิ๊กไอ10 คู่
12เอาแบบรายเดือนนะจะได้ใส่ครบปีไปเลย
12ก็12
ก็กูได้อีก5
ฉันให้6
หนัง AV 3 แผ่น
ฉันให้4เอ้ยบ้าเหรอพี่สน เบาๆ
ขอโทษทีครับผมติดงานนิดหน่อย สวัสดีครับ
เข้าใจว่าคุณกันนั่งก่อนครับ
งานผมก็ยุ่งอย่างนี้แหละครับ เข้ามาตลอดจนผมทำไม่ทัน
คุณชาตรีคะ คือ เราทำแบบนี้มันจะดีเหรอคะเพราะว่าทางคุณเองก็ทำงานกับคุณสยามมาตั้งนานแล้วทำแบบนี้ดิฉันกลัวว่าจะเกิดการผิดใจกันเปล่าๆนะคะ
เอ๊ะ คุณนี่ เราคุยกันรู้เรื่องแล้วไม่ใช่เหรอ คุณคงได้อ่านสัญญาที่ผมส่งให้แล้วงั้นเซ็นเลยดีกว่าครับ
ครับผมได้อ่านในเมลแล้วแต่ว่าในเอกสารยังไม่ได้อ่านครับ
มันก็เหมือนกันแหละคุณ เซ็นเถอะครับ
ผมก็เข้าใจครับแต่ว่า ใจเย็นๆก่อนนะผมขออ่านก่อนได้ไหมครับ
แก เสร็จแล้ว รีบทำเลยอะไรก็ได้
เออรู้แล้วนะ ทำยังก็ได้ไม่เซ็นใช่ไหม
ถูกแกรีบไปทักเลยเร็วๆ จัดให้หนักเลยนะ
ไอ้คนสารเลว
เฮ้ยอะไรวะ
ลูกในท้องเนี่ยแกไม่คิดจะรับผิดชอบเลยใช่ไหม
ลูกเหรอ
ใช่ลูกของฉัน
นี่เธอพูดบ้าอะไรเนี่ยฉันไม่รู้จักเธอเลยนะ
ใจร้าย คุณ คนอย่างคุณมันไม่ใช่คน
เฮ้ย
โอ้โห ฉันด้วยไหนบอกได้หลังปังกว่าได้หน้าไง
ฉันบอกเหรอ
ดูสิอยู่ต่อหน้าคนอื่นทำเป็นลืม พอกันทีคนหลอกลวง
อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ
ไอ้คนเลว
อะไร
แกนี่มันเลว
หยุด เฮ้ย เฮ้ยคุณบ้า อะไรวะเนี่ย
คุณคะ คุณคะโอ๊ย ไหวไหมคะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ โอ้ ยาดมค่ะยาดม หายใจลึกๆค่ะหายใจลึกๆไหวไหมคะเดี๋ยวฉันเรียกรถพยาบาลให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ขอบใจมากนะจ๊ะ ขอบใจเธอมาก
ไม่เป็นไรเลยค่ะงั้นเดี๋ยวฉันเรียกคุณสมัชชาให้นะคะ
ฮะ เธอรู้จักคุณสมัชชาด้วยเหรอจ๊ะ
อ๋อ พอดีว่าเคยเห็นในข่าวนะคะ
ทำไมฉัน ถึงคุ้นๆหน้าเธอจังเลยอ่ะ อ๋อ เธอ ที่มีเรื่องกับน้องเมย์ใช่ไหม ใช่ เธอที่เป็นมือที่สามของคุณไตร
ฉันว่าคุณจำคนผิดแล้วล่ะค่ะ
เธออยู่กับคุณสยาม เธอบอกฉันว่า เธอมาทำอะไร โอ๊ย
โอเคค่ะโอเค โอ๊ยโอเคค่ะฉันบอกก็ได้ คุณชาตรีเนี่ยยังออกตอนนี้ไม่ได้นะคะ คือตัวของฉันเองก็ไม่ได้เข้าใจเรื่องการย้ายงานสักเท่าไหร่ แล้วตอนนี้คุณชาตรีก็ยังมีงานค้างกับทางสยามอยู่เลย แล้วถ้าเขาย้ายออกตอนนี้เนี่ย มันจะ
เอา ฉันเข้าใจ
เพราะว่าจริงๆแล้ว ไอ้เรื่องที่ต้องแย่งคนอะไรอย่างเงี้ย ฉันเองอ่ะฉันก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะ แต่ว่า มันเป็นเรื่องของธุรกิจอ่ะเธอเข้าใจใช่ไหม มันเป็นเรื่องที่ต้องแข่งขันกันน่ะ แต่ว่าอย่างน้อยก็น่าจะรอให้เขาเคลียร์งานเสร็จก่อนนะคะ นะคะคุณสุดา นะคะ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ เพราะตัวฉันเองอ่ะ ฉันก็ไม่อยากได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบริษัทที่ขี้โกง แต่ว่า ถ้าเกิดว่า มันเสร็จเรื่องงานของคุณสยามแล้วอ่ะคนของเธอ อยากจะมาอยู่กับฉัน มันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะจ๊ะ ขอบคุณนะคะคุณสุดา ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ คุณเนี่ย คนละเรื่องกับสามีคุณเลยนะคะ นี่ตอนที่แต่งงานเนี่ย ขบวนสุดท้ายใช่ไหมคะ ฮะ นี่เธอว่าฉัน ไม่มีใครเอาอย่างนั้นเหรอจ๊ะ ฉันจะบอกอะไรให้ ฉันกับเขาอะ เรารักกัน เข้าใจใช่ไหมว่าเรารักกัน ค่ะ ฉันเชื่อค่ะ ว่าคุณน่ะ รักเขา เขาก็รักฉันอยาก
บ้าอะไรกันวะ พวกมันเป็นใครอ่ะ
นะคะคุณสุดา ฉันนั่งค่ะ คุณทิ้งฉัน
ผมเนี่ยนะทิ้งคุณ คุณยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอ คุณเอากาแฟสาดใส่หน้าผมเต็มๆเลยเนี่ย
ก็ฉันคิดว่าคุณทำจริงนี่
คิดบ้าอะไร ถ้าเป็นยายสกอยนั่นก็น่าอยู่หรอก ขาวก็ขาว สั้นก็สั้น แต่ไอ้เตี้ยนั่นน่ะ คุณคิดได้ยังไง
ฉันไม่รู้อะ เผื่อคุณจะเปลี่ยนแนว
แล้วอยู่ดีทำไมหายโกรธเนี่ย
คือ ฉันมาคิดดูแล้วนะ ฉันก็คงเข้าใจผิดไปเองอะ
สัญญาก็ไม่ได้เซ็น ดูสิ รีบไปจัดการเลยนะ นัดคุณชาตรีให้ผมด้วย
ฉันว่าตอนนี้อย่าพึ่งเลยค่ะ จริงๆบริษัทเราอะก็มีคนเก่งตั้งเยอะตั้งแยะ
ผมจะให้มันมาทำงานกับผม
จะเป็นยังไงต่อเนี่ย คุณชาตรีจะทำงานกับเราต่อไหม
อ้าวต่อสิ เนี่ยรองท่านประธานเข้ามาเจรจาเองขนาดเนี้ยนะ ไม่น่ามีปัญหาหรอก
เหรอ
ตายแล้วถ้าอย่างนี้แปลว่า ยายกระจงก็ได้อยู่ต่อดิ
โอ้ยพี่หมอนคะ ถ้าพี่ว่างมากเลยก็ไปจดออเดอร์ของเครื่องกรองน้ำไม่ก็ยาสีฟันดีกว่าไหมคะ
นี่จะมากเกินไปแล้วนะเตรียมเนื้อเตรียมตัวนิดนึงเราเนี่ยมันเพิ่งมาใหม่แล้วดูดิเนี่ยดูเนี่ย เอาใครมาก็ไม่รู้เข้ามาในออฟฟิศได้ยังไงหน้าตาประชาชนสุดๆ
อ้าวป้าขายตรงเหรอ
ตายแล้วจะมาเรียกฉันอย่างนี้นะ อ่ะแล้วดูสิเนี่ยกินชาใครก็ใส่ถุงชาลงไปอย่างนี้ว้ายบ้านนอกสุดๆอยากจะอัปเกรดตัวเองไหมฉันจะสอนให้ มาเป็นสมาชิก downline กับฉันอยู่กลุ่มฉันรับรองว่าชีวิตจะสบาย slow life ไม่ต้องทำงานอะไรเลยนั่งกินนอนกินสนใจไหมถ้าสนใจเดี๋ยวเย็นนี้ไปฟังกับฉัน
เอ้าแล้วทำไมป้ายังทำอยู่อ่ะไม่เห็น slow life ไปต่างประเทศเลยครับ
จะตบปากเลยฉันอยู่ที่นี่เพราะว่าฉันรักบริษัทนี้ลองคิดดูซิคิดถ้าเกิดว่าฉันไปจากที่นี่เนี่ยที่นี่จะวุ่นวายขนาดไหนเฮ้ย มันนอก พาเพื่อนอะไรมาก็ไม่รู้
คุณชาตรีจะยังทำงานอยู่ต่อกับพวกเรานะครับ
ดีใจจังเลยค่ะ คุณชาตรีทำงานต่อกับพวกเรา
ใช่ครับอยู่ที่นี่ดีแล้วครับพี่ไหนๆก็อยู่กันมาตั้งหลายปี
นั่นสิครับมีอะไรก็บอกกันได้นะครับ
ถ้าฉันทำอะไรให้คุณลำบากใจฉันขอโทษค่ะ
ผมก็เหมือนกันนะครับ ถ้าผมทำอะไรให้พี่จงรักไม่สบายใจผมขอโทษครับ
ถ้าอย่างนั้นคุณก็จะแก้งานให้ฉันใช่ไหมคะ
เอาเป็นว่า ผมจะทำให้เต็มที่นะครับ คนละครึ่งทาง
โอเคค่ะ
เอ้ยต้องนี้
ขอบใจนะจ๊ะ
เรื่องเล็กค่ะพี่ถ้าจะขอบใจเนี่ยไปขอบใจนางพวกนางดาวดีกว่า
ไปบอกพวกเขานะว่าท่านประธานมีรางวัลให้
ได้เลยค่ะ
เรนนี่
มีอะไรเหรอคะคุณไตรคุณ
เดี๋ยวไปหาที่ห้องด้วย
ค่ะ ขอบคุณมากนะ ไม่ได้เธอฉันคงแย่
นั่นมันคำพูดฉัน เธอนี่จินตนาการกว้างไกลมากเลยนะฮะ แต่ก็ช่างเถอะ ยังไงฉันก็ต้องขอบใจเธออยู่ดี
ค่ะ แล้วคุณมีอะไรอีกไหม
ทำไมอะฮะ คุยกับฉันมันอึดอัดมากเลยไงถึงต้องรีบไป
เอ้ยเปล่านะคะฉันแค่อยากถามว่าคุณมีอะไรอีกไหม
เมื่อกี้ฉันชมเธอไปแล้วเดี๋ยวฉันจะว่าเธอบ้าง
ฮะ ว่าทำไมคะเรื่องอะไร นี่ฉันเพิ่งช่วยคุณนะ
นั่ง ทำไมไม่รายงานฉันฮะ เธอคิดว่าเธอเป็นเทพีเสรีภาพหรือไง ถือคบเพลิงไปหาคนนั้นทีคนนี้ทีอะ
เอ๊ะคุณไรคุณฉันก็ไม่ได้อยากทำแบบนั้นแต่เรื่องนี้มันเร่ง
โทรไม่เป็นไลน์ไม่ได้ฮะหรือส่งไม่เป็น นี่ ทีเรื่องอื่นเนี่ยนะส่งได้ส่งดี เนี่ยอ้าว เฮ้ย ส่งไว้หาฉันด้วยเหรอ เอ้า แล้ว ฉันไปเปิดอาหารตอนไหนอะ
ไตรคะ
ผมลืมนัดอีกแล้วเหรอครับ
ไม่ได้ลืมค่ะ แหม ไม่มีนัดแล้วลิสาจะมาไม่ได้เลยเหรอคะ
ก็ผมกลัวว่าผมจะผิดนัดคุณเหมือนครั้งที่แล้วเนี่ยครับ
อ๋อเปล่าหรอกค่ะคุณหมอโทรไปบอกค่ะว่าที่สยามโฆษณามีเรื่องลิสาก็เลยรีบมาค่ะ
แต่เรื่องนี้ก็เรียบร้อยแล้วนี่ครับ
ค่ะคุณตาสยามบอกแล้วค่ะแล้วก็ได้ฮีโร่สาวมาช่วยไว้ด้วยเก่งจังเลยนะจ๊ะเรนี่
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะคุณริสา คือทุกคนเขาช่วยกันนะคะ
แหม ถ่อมตัวอีกแล้ว เอายังไงดีคะไตรครั้งนี้จะตอบแทนเรนี่เขายังไงดีคะ
เดี๋ยว ผมให้โบนัสเขาเพิ่มดีกว่าครับ
นี่คุณก็เห็นทุกอย่างไปเรื่องเงินหมดเลยหรือไงคะ
เอานี่คุณก็
ฉันไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นละค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
นี่ แล้วอย่าลืมเรื่องการ์ดเชิญล่ะฮะ
เอ๊ะ การ์ดเชิญงานของคุณเมย์หรือเปล่าคะ
อ้าวคุณก็ได้เหมือนกันเหรอครับ
ค่ะคุณเมย์บอกแล้วล่ะค่ะแต่ว่า ก็ดีนะคะงานเนี้ยทั้งคู่จะได้ดีกันสักที
<laughs> ผมรู้นะครับว่าที่เมย์เขาเชิญเรนนี่เนี่ย เขาคุยกับคุณใช่ไหม
เอาเป็นว่าลิสาอยากเห็นคนดีกันมากกว่าทะเลาะกันก็แล้วกันค่ะ ริสาก็ไม่อยากได้ชื่อว่าแย่งของของใครด้วยนะคะ
ตายอมให้เจ้าไตรไม่ได้